จะดีไม่กลัวอยู่
ขอ
ไม่ไม่กลัว เอา ห้ารอบเราพวกไปดีเลยนะ
เฮ้ยอยู่กันรอเลย
หลักลอยอยู่ในมาแล้ว
อ่ะ โอ้เจ้า
หกรอบใหม่เลยมีเลยหกรอบ
ไป
หกรอบหกรอบมาแล้ว
เอา
ไปเลยนะ
เอาตัวมัน
อ่ะเจ็ดรอบ เจ็ดรอบ
แต่เรือไปเรือเนี่ย
เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบพัน
เจ็ดผ่านไปที่ไม่รู้เลยตั้งใจดู อ่ะรอบเดียว
ถามเราถาม
แปดรอบไม่ดูเลยแปดรอบ
บอกลูกพี่เขาอยาก
แปดรอบเวลาพอดีครับ
บอกลูกพี่เขาอยากดูขอถ่ายรอบเดียว
แปดรอบ รอบเดียวมีดาว เก้ารอบ เก้ารอบ
เก้ารอบพัน
เก้ารอบ อ่ะสิบรอบ
หาเราสิบรอบ
ตัวนี้เราประกันเราวิ่งแฝงหน้าได้นะพ้นไม่รู้ ไม่
ตาย
เราไม่ได้ไปของหลวงเรื่องใครหรอก
สิบรอบพัน
ขาเป็นหนึ่งขาเป็นหนึ่ง
อย่าเบานะครับอย่าเบา เบาเป็นสองนะ
สิบหนึ่ง
ถอดเสื้อพีเค
สิบสอง
สิบสอง
สองสอง
เอ้าไอพี่มาอยู่นี่แล้วล่ะ
สิบสอง
สิบสองสาม ไปว่าทางไหนนะ
สิบสามรอบ
สิบสาม
ผ่านไป สิบสาม ไปเลยนะลงไปเลยนะ อ่าไปเลยนะ สิบสี่ สิบสี่
พี่โนลื่น
ตามไปตามไป ต่อไปทำไปนะ
สิบสี่รอบสิบห้า สิบห้า
ร้านลื่น
สิบห้า
สิบห้ารอบมา หนักเลยนะ
สิบหก
ผ่านไปสิบหก
สิบหกรอบ
กูเสียวไอ้นวลนะตัวเดียว กูนวลนั่นน่ะ
สิบหก
ไอ้ผมเคยว่าไหม
สิบเจ็ดรอบ สิบเจ็ด
ไปเราไปแล้วถ้ามาตามได้ก็กิน
สิบเจ็ด สิบแปด
ผ่านไปสิบ
แปด สิบแปด สิบเก้าสิบเก้า อ่ะหัวเราใหญ่แล้วเราไปเลยทีเดียว
แบบแล้ว
ปล่อยที่ครับ
สิบเก้าแล้วครับ
เอายี่สิบ
หาไปยี่สิบ
ไม่ดูนั้นมันไม่เกิด
ยี่สิบ จะโค้งดีจะโค้ง
บอกมายิงมาเล่ายิงดี
ยี่สิบ
ยี่สิบหาไปยี่สิบหนึ่ง
เอายี่สิบสอง
หาไปยี่สิบสอง
คนละเมื่อย โอ้
ยี่สิบสอง
ออกแรง
เอายี่สิบสามยี่สิบสาม
นี่ดูตัวข้างในดิ
เออเออพอที่ตาเออ
ไอ้ผมไม่ต้องขีดเหล็กเลยนะ ไอ้เหี้ยนวลนะเดี๋ยว
เออต้องดูป่ะไปเลยนะ
หมาปะแล้ว
ยี่สิบสี่
หาไป
ยี่สิบสี่
ยี่สิบห้า
เล่นใช่ไหม ไปแล้วไปแล้ว <laughs>
ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบหก
แทงไอ้หนูสามตัว พอรถน้ำเตยเลยไอ้ฮะ
ยี่สิบหกครับ ยี่สิบเจ็ดจับไหน
ได้ไหม
ได้หน้าร้องร้องนะ
บอกเลยกูได้ไหม
ยี่สิบเจ็ดร้อง
ย้อนไม่ย้อน คานมาอย่างเดียว บอกหลายรอบแล้ว
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
แต่นวลนะ ตามนวลแหละ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าไป เออสามสิบห้า
สามสิบ
ถึงจะตามมันหรือเปล่าวันนี้ สามสิบ
แต่ไป
สามสิบ
ไม่กี่เหมาะ
อ่ะสามสิบ
หาไปสามสิบหนึ่ง
สามสิบหนึ่ง สามสิบหนึ่ง เดี๋ยวนี้มีผลคนละเก้านะร้านก็ตรงนะขอบคุณมากครับ
ถอยดิ
เอออยู่บ้านเองสาม
ถอยขนาดนี้อยู่แล้วแหละ
สามสิบสอง
พี่ทำติ๊ก
สามสิบสอง
ตาย
ตีสองรอบ
สามสิบสอง
ถอยมึงอะถอยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดน
สามสิบสามสามสิบสามสามสิบสาม
กัดแล้วอะ
ไม่บอกตีกลางสองรอบ
จากสีสองป๊อกนะครับ
เจ๊กูอยากเห็นมึงเข้ากว่าใครไหมให้กูช่วยไหม
เปลี่ยนตี
ต่อไป สามสิบสี่
หมดนอกหมดก่อน
สามสิบสี่
ไปเลย
สองตัว สองตัว
สามสิบห้าสามสิบห้า
เหี้ยหัวผมหายวิ่งโคตรสวยอะ
สามสิบห้า สามสิบห้า
แล้วมึงก็จับกูไหม
สามสิบหกสามสิบหก สามสิบหก
อาจจะเป็น พี่น้ำใจให้หลุดแย่แหละ
สามสิบ
บอกพี่น้ำใจให้หยุดหลุดแย่แล้ว ร้อยอย่างเงี้ยคือนอน
สามสิบแปดสามสิบแปด
บอกลุยก็ได้ไม่หรอก
รถทัวร์ไม่รู้มั้ง
เออไปบ้าง
รถทัวร์
ไว้รุ่นหัวหมดจริง
เราทำเป็นแผง
สาม สามสิบเก้า
ไอ้เหี้ยข้างใน
สามสิบเก้า โอ้สามสิบเก้า
แดงเลยร้องนะ
บอกจะรุด
ไอ้นวลนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยกูกลัวมันรวบ
การไปมันต้อง
ไอ้แม่งเป็นแบบขายงานประดิษฐ์แล้ว
สี่สิบ
อันนี้เสียรวบอย่างเดียวเลยพี่โจ๊ก มันแหกเลยนะ
เอา
มันแหกเลยนะเก๊
ไอ้น้อยดิ
มึงขึ้นหน่อยกูโดนดิไอ้เหี้ย กูละเกรงใจกับมึงจริงเกินเอากอกเอากูเป็นที่กำบังนี่
ยืนข้างหน้า
ใช่ บอกลูกพี่บนไม่นานจังวะ มาแล้วมาแล้ว ฟาดไหมแถวนี้ ไป ไป ไปไปไป แน่นอนแน่ตีเลยนะตีเลยหนอนแน่
ตีตี